สวัสดีครับทุกคนเรามาดู นี่นะ ตองสามนะ ตองสาม สิบเชียน แล้วก็ โชคนำชัย แล้วก็ ปฏิทินคำชะโนดนะครับผม สำหรับแนวทางงวดนี้นะ นี่แนวทาง งวดวันที่1 ธันวาคมนะ ดู คำชะโนดก่อนก็ได้นะ นี่แนวทางงวดวันที่1นะครับ นี่ใช้ได้3งวดนะทุกคนนะ นี่นะ ใครรอก็แคปหน้าจอไปนะครับ รู้สึกว่างวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ งวดที่แล้วเดี๋ยวแอดดูกัน งวดที่แล้ว มัน ออกอะไรนะ45กับ37แต่ไม่มี37นะทุกคนนะ งวดที่แล้วไม่มีนะ เพราะฉะนั้น มาดูงวดนี้ก่อน นี่งวดนี้2 กับ 9นะครับทุกคนสวยนะ 2 9สวยอยู่ ใครที่รอก็มาแคปหน้าจอไปนะครับ แล้วก็วันที่16เอาไปเลยนี่ มี5 7นะ5กับ7แล้วก็นี่ วันที่30นะ มี3กับ5นะทุกคนนะ แนวทางสำหรับ คำชะโนดนะ ไปเลย3งวดนะ ทุกคนนะ นี่หนึ่ง นะ16นะแคปหน้าจอเอา แล้วก็วันที่30นะ นี่ สำหรับข้างล่างนะ มันเยอะเกิน แคปหน้าจอนะเนี่ย แล้วก็มาดู ตรง3นะทุกคนนะ ตรงนี้ใครรอนะ งวดที่แล้วเข้านะทุกคนนะ งวดที่แล้วเข้า45นะทุกคน นี่ งวดที่แล้วเข้า45นะ ที่ไม่มี37ด้วยนะทุกคน เอามาลงงวดที่แล้วงวดแรกนะ ทุกคนนะ นี่ รวยเลข งวดที่แล้ว เข้า54นะ ตัวกลับนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ งวดที่แล้วเข้า4นะทุกคน เข้า4นะ วันนี้95นะทุกคนนะ เดี๋ยวจะงง ง ที่วงกลมมีของเก่านะ มีของใหม่นะที่ไม่ได้เขียนเนี่ย ก็นี่ นี่งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคน งวดที่แล้วไม่เข้านะ อันนี้งวดนี้นะ งวดนี้ นี่ของเก่านะ ออก1 4 5นะ เข้า37ถือว่าไม่เข้านะทุกคนนะ เลขเด่นเข้า1 1ไปล่าง3ไปบนนะ ข้างหลัง งวดที่แล้ว เนี่ยข้างหลัง งวดที่แล้วนะ อันนี้ดินนะดินถือว่าข้างล่างนะทุกคน37ข้างบน54นะจันทองเอก นี่บนนะบนเข้า5นะทุกคน อันนี้ก็บนเข้า4 5ตรงๆนะ อันนี้ล่างไม่เข้านะทุกคน อันนี้ของงวดนี้ จันทองเอก ให้แค่7นะครับงวดนี้ ล่างให้8นะ แม่นทะลวงดิน นี่ ข้างล่างเหมือนกันนะทุกคน งวดที่แล้วขึ้นบนนะ นี่ลูกศรชี้ลงล่างนะ อันนี้8นี่ก็ให้ชี้ลงข้างล่างนะทุกคนนะ งวดนี้8 ตรงนี้งวดที่แล้วหลุดนะทุกคนนะ ตรงนี้ก็หลุดงวดที่แล้ว ให้0วันนี้ให้9นะทุกคนนะ9นะ ส่วนตรงนี้งวดนี้ให้2นะ2อันนี้บน นะ ฟ้านะครับนี่ดินนะ ดินงวดที่แล้วไม่เข้านะให้7มาให้1มานะ1มางวดที่แล้ว แล้วก็ ไว้ติดตามงวดหน้านะทุกคนนะ เจนผมไม่ได้เอาตามมาหลายงวดนะทุกคนนะ เอามางวดนึงก็หายไปเลย พอดีเพิ่งสั่งให้ค้ามา ธันวา1ธันวาให้32มานะทุกคนนะ เนี่ย764 782แล้วก็32นะครับทุกคน เดี๋ยวแอดจะลองติดตามทุกงวดไปนะ ถ้าเดินดีก็ว่ากันไป ตรงนี้ก็เข้าดีนะทุกคนงวดก่อน ตอนที่แอดเอามาลง2งวด ว่าหาซื้อไม่ได้ อันนี้งวดนี้นะ1 ธันวานะ ดูข้างหลัง นี่นะทุกคน ใครที่รอก็ แคปหน้าจอไปเนาะ ถ้าคนอื่นนะเขาไม่เอามาให้โชว์อย่างนี้นะทุกคน เขาไม่ให้ดูอย่างนี้หรอก แต่แอดอะ แล้วก็แค่แบ่งปันก็คง ไม่เป็นไรนะ แบ่งปัน ให้โชคกัน ใครโชคดีก็ได้ไปแค่นั้น แอดไม่มีอุ๊บไม่มีอะไร แอดขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแอด แล้วก็รับชมไป เดี๋ยวปีหน้าแอดจะมีอันนี้มาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวดูนี้ก่อน แอดนึกชื่อไม่ออก แอดซื้อมาแล้วเลยอ๋อปักธงชัยลูก ทุกคน ปักธงชัยนะ อันนี้โชคนำชัยนะครับทุกคน นี่ วันนี้แอดซื้อไอ้ของเขามาเขาแถมมาให้นะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ถ้าเดินดีก็เดี๋ยวแอดจะหาซื้อมาให้นะทุกคนนะ โชคนำชัย แต่ข้างหลังมันก็คล้ายอะไร เลขทองก็มีด้วย มีเลขทองด้วยนะทุกคน มีใครเคยเห็นบ้าง ตอนนี้ มีหงฟ้าหนึ่งหงฟ้าสอง อยู่ในนี้ แอดเพิ่งรู้เนี่ยนะ โชคนำชัยมันมีอย่างนี้ เมื่อก่อนก็เคยเห็นอยู่นะ หงฟ้านี่ อ่ะ อันนี้สามตัวอยู่นี่นะทุกคน เต็มว้าว นี่เต็มว้าว สามตัวโต๊ดนะทุกคนนะ แล้วก็ดีด แล้วก็อันนี้ก็เขาก็แถมมาให้แอดนะ นี่ ถ้าเข้านี่แอดไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนด้วยเนี่ย เอามาให้ดูเฉยๆนะ มาให้ดูเฉยๆ เดี๋ยว ผมจะให้ ทุกคนดูนะ เลขเด่นเลขเด่นนะทุกคนนะ อันนี้เน้นตรงๆนะทุกคน แอดหนึ่ง นี่นะทุกคนนะ นี่ เลขของแอดนะ อันนี้ตรงๆนะทุกคนนะ ไม่ต้องกลับนะ เน้นตรงๆเลยนะ ใครชอบก็ตามได้นะ8ตัวก็800นะ ตรงอย่างเดียวไม่ต้องเน้นโต๊ด8ตัว800ก็ว่ากันไป8ใบอะนะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเจอกัน คลิปใหม่ก็วันที่ 3นู่นเลยครับ นะวันที่3เจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ